อ่ะนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งครับ โรงเรียนบากงวิทยาครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามเด็กนักเรียนว่านะครับ แต่ละวันเนี่ยเข้ามาโรงเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แต่ละวันว่าเขาพาตังมากี่บาทอ่านะครับ พาตังกี่บาทแล้วก็ซื้ออะไรบ้างนะครับ หรือว่าไปทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปสอบถามเด็กแล้วกันนะครับอ่า
ฮะ
ชื่ออะไรครับ
Muhammad Siti Hak Anu.
อ่าอ่าเรามาโรงเรียนนี้มากับอะไร
รถ
อ่ามากับรถโรงเรียนใช่ไหมอ่า แล้วพาตังมากี่บาท
สี่สิบ
สี่สิบบาทสี่สิบบาทนี่ทำอะไรบ้าง
ซื้อขนม
ซื้อขนมแล้วฝากไหม
ฝาก
อ่านะครับ อันนี้พามาสี่สิบบาทนะครับนี่อ่าชั้นปไหน
ปห้าทับหนึ่ง
ปห้าทำหนึ่งอ่าแล้วชื่ออะไร
เรียนสักเรียนเรือบังครับ
อ่า แล้วก็พาตังมากี่บาท
สี่สิบ
สี่สิบบาทอ่าคนแรกสี่สิบแล้วคนนี้ก็สี่สิบบาท แล้วทำอะไรบ้างสี่สิบ
ฝากสิบบาท
ฝากสิบบาท แล้วก็
ซื้อขนมสามสิบ
ซื้อขนมสาม <laughs> ฝากสิบบาทซื้อขนมสามสิบโอ้โหเยอะนะ
เดิม
อ่ะ
อับดุลรห์มานมาเดิม
เวลเวอับดุลรอฮ์มานอ่าอ่าเวอับดุลรอฮ์มานบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหนมาดูอะไรมา
นักเรียน
อ่าอ่านะมอลีนะครับอ่าอับดุลรอฮ์มานพาตังมากี่บาท
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ฝากกี่บาท
อืมไม่ฝาก
อ๋อไม่ได้ฝากกินขนมเลยไหมแล้วทำอะไร
อืมซื้อสมุด
อ่ะ อ๋อซื้อสมุดซื้อดินสออ่าซื้ออุปกรณ์การเรียนอ่าโอเคอะไร
ที่ดี
ซีรินอ่านามสกุล
ใช่ไหม
อยู่ชั้น
ว่าสอง
อ่าซีรินพอตังมากี่บาท
อืมสี่สิบบาทสี่สิบ
อ่ะ สี่สิบบาทอ่าแล้วฝากฝากกี่บาท
ยี่สิบ
ฝากยี่สิบบาทอ่าแล้วซื้อขนมอะไรไหมซื้อขนมด้วยใช่ไหมอ่าโอเคพาตังมาสิบบาทอ่ะโอเคเอามามาก็ต่อไปอ่ะ
ไม่
อ่าฟาเดลมาโรงเรียนนี่พาตังมากี่บาท
ไหนดู
<laughs> ไม่รู้เอออยากอะไรพาตังมากี่บาท แม่ให้ตังมากี่บาท
ฮะ
อ่าแล้วใครให้ตังค์
มามิ
อ่ากี่บาทมันมีไหมไม่มีโอ้นี่ tengok ni banyak ini มีแต่เหรียญ <laughs> Tengok อันนี้นี่เหรียญนี่ครับ นี่ดูดูดูนี่ โอ้นี่ที่พามาวันนี้ใช่ไหมอ่า เดี๋ยวลองนับดูว่ากี่บาท ลองนับดูอ่ะ
อ่าเนี่ย
นี่สี่สิบห้าสามสิบบาทสามสิบบาทนะอ่าที่ซื้ออะไรยังอ่าเก็บไว้ อาจารย์ อาจารย์พาเงินมากี่บาทวันนี้
สี่สิบ
อ่าสี่สิบฝากกี่บาท
ยี่สิบ
ฝากยี่สิบอ่าอันนี้นี่ชื่ออะไร
สาวสาวใจอ่อน
อะ
อัศวินจันทร์อุ่น
อัศวินจันอ้นอยู่ชั้น
ปหนึ่งทับหนึ่ง
อ่าอัศวินพาเงินมากี่บาท
สิบบาท
สิบบาทอ๋อสามสิบอ่า แล้วฝากกี่บาท
ยี่สิบ
ฝากยี่สิบแล้วซื้อขนม
เอ่อสิบบาท
อ่าสิบบาทซาฟิกานามสกุล
ยูซุยุดะ
อ่ายูซุได้ซาฟิกาอยู่ชั้นปไหนละ
ปสี่ทับหนึ่งค่ะ
ปสี่ทับหนึ่งพาตังมากี่บาท
สามสิบ
อ่าสามสิบใช่แล้วก็
ฝากสิบบาท
ฝากสิบบาทแล้วก็ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาฟับดอเลาะแมค่ะ
อ่าอาฟาดอลลอฮ์อยู่ชั้น
ปสี่ทับหนึ่ง
อ่าอาฟาพาตังมากี่บาท
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทแล้วก็ทำอะไรบ้าง
อืม
ทำอะไรบ้างสี่สิบบาทนี่
ฝาก
ฝากเงินยี่สิบบาท
อ่าแล้วก็
ของกินยี่สิบบาท
อ่านะครับฝากยี่สิบแล้วก็กินยี่ยี่สิบอ่าโอเคนะครับอาฟาอ่าโอเคอ่าอ๋ออินนาลุซาลาซาลาอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายอ่าอ่าโอเค.